เงินรางวัลและผู้สนับสนุนทั้งหมดในรายการเป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีโฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่
และนี่คือรายการ
คาราโอเกม
เกม
สวัสดีกันก่อนเลยครับผมกับคาราโอกวนครับ
อื
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สร้างเสียงเพลงให้กับเราเพราะๆอย่างนี้ทุกครั้งนะครับผมทุกเดือนอย่างนี้นะครับ
จ้ะ
วันนี้ครับผมเรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
อ่าอ้าว
อีกแล้วเหรอ
ใช
ครา
่
คราวที่แล้ว
วนี้
คราวที่แล้วไอ้ก้องไม่เข็ดอีกเหรอ
<laughs>
<coughs>
เอ้ย คราวนี้อาจจะช่วยก็ได้นะ
อ่ะ
อันเหรอ
ว่าแต่เขาเป็นใครนะฮะ
ใครใคร
เป็นหนึ่งในแก๊งต้องต้องฟังครับผม
โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าหนึ่งแก๊งเราต้องฟังไปเล่นพิธีกร อ่ะ ไอ้ก้องมาแล้ว อ่า เหลือคนเดียว อ่า
เออ ใช่คนนั้นแหละใครนะใครนะ เออ
ลูกพ่อ
นันทวัฒน์สาริกาครับ
เย้
เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกใจนึกว่าพี่ นึกว่าพี่ดี
เออว่ะ
<laughs>
ใช่ ชัยนรงค์ สมพรใช่
โดนแกล้งทุกตอนเลย
โดนแกล้งทุกตอน
อ่าเอฟเอฟ
สวัสดีครับสวัสดี
เอฟ
แล้ววันนี้
ครับ สวัส <chuckles>
แหมแหมพ่อกับลูกมาเจอกันเหมือนเหมือนแบบว่า เหมือนเหมือนเป็นรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับวันนี้
<chuckles>
<laughs>
พ่อ
อะ อะไม่อะ
ที่ที่เราคอยนะ
ไม่เป็นไร กูก็ brother in law แล้วกัน
บาร์อิน
บ้า
อืม
อ๋อบ้า
อ้าว
ไปลา
อ๋อ
วันนี้วันนี้ เอ่อเราเนี่ยร้องเพลงได้อยู่อะเนาะก็เห็น
ครับผม
อ่ะ
ร้องเพลงอยู่ในฟังใจอยู่ตลอดเวลานะครับผมติดตามด้วยนะฮะ
<chuckles>
น้องคนนี้นะครับผมฟังใจขอให้มันมียอดวิวมากกว่านี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเราเรา
ก็ยินดี ฮะ
เราแง้ม ๆ หน่อยดีกว่าว่า เราจะทำอัลบั้มเพิ่ม
เออมีโปรเจกต์พิเศษนี่วันนี้มาโปรโมทเลย
มีเดี๋ยว เดี๋ยวมีอัลบั้มพิเศษก็น่าจะอยู่ประมาณ คุณรอประมาณ สามสิบ ปีน่าจะได้ฟังประมาณนั้น
โอ้โฮ
กลางปี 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 กลาง
นาน
กลางปี
ปีกลาง
ไปนานไปปะโถ
กลางปีหน้า
กลางปี
เอ้า
กลางปี
กลางปีหน้า อ้าว
โอ้โลก
กลางปีหน้า
ยังไม่น่าได้ไปฟัง
ว่าจะแต่ที่เหนื่อยหนาวเหลือเกิน
เอ้า
ครับผม
ขอเชิญไปนั่งกับคาราโอเกะครับ
ครับ สวัสดีครับ
มา ๆ ๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
มา
หลายคนบอกว่ามันติดต่อไม่ใช่ละปุ๊กเป็นลูกบุญธรรม
จึ๊ก
อ่า ลูกบุญธรรม โอเค
ปุ๊กเป็นลูกบุญธรรม
อ่า
เป็นลูกเป็นลูก เป็นลูกของไอ้บุญธรรม
เจอ
อ่าบุญบุญธรรมเป็นลูกของบุญโทน
หนุ่ม
เอา
ไปไป
อ่ะปล่อยให้ความรักกันนี้ต่อไป
เอา
อ่ะผู้เล่นของเราวันนี้
ผู้เล่นของเราวันนี้ครับผม เป็นแชมป์สองสมัยหนึ่งทีมและผู้ท้าชิงนะครับผมสองสมัยเงินรางวัลสะสมอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท ถ้าเขาเป็นแชมป์สมัยนี้ได้แล้วเขาทำโบนัสทำแจ็คพอตแตก เขาจะได้ไปอีกสามแสนบาทเป็นสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทจะทำได้หรือเปล่า เราไปพบกับผู้เล่นของเราทั้งสองทีมเลยครับ
ทีมแรกเป็นทีมของแชมป์สองสมัยครับที่คว้าเงินแสนไปแล้วหนึ่งครั้งคุณเตยและคุณสิงห์และทีมโดงทีมที่สองครับเป็นทีมใหม่ล่าสุดครับเกิดจากความหมั่นไส้ของเขาล้วนๆคุณเตอร์และคุณเก่งกับทีมแล้วแต่มุงสมผลเป็นไง
อ้าว
พบกันทั้งสองทีมนะครับผมสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โกรธแค้นอะไรกันมาถึงให้ผมร่วมรายการนี้ครับ
เอาเดี๋ยวนะแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน แชมป์อยู่ที่แท่นของ
เป้าวีวอชครับ
ผู้ท้าชิงครับผมอยู่ที่แท่นของ
เลสกาแฟเลสเลสครับ
คุยกันก่อนแชมป์
นี่แชมป์แชมป์ของเรา
สอง
สองสมัยแล้วนะฮะ
อุ้ยสมัยนี้สมัยที่แล้วเนี่ย ได้ไปแค่คะแนนเดียวรับเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสมัยนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นแชมป์อีกแล้วทำแจ็คพอตเราแตกอีก คุณจะได้อีกสามแสนบาท รวมแล้วคุณจะกลับบ้านเป็นเงิน คุณจะได้เงินกลับบ้านไปสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ยยอดเลยว้าวว้าวสุดยอดมากเลย
อ่าสุดยอดสุดยอดมากครับคุณได้เตรียม
แต่คุณต้องผ่าน
คุณได้เตรียมอะไรบ้างมาคุณเติร์ดได้เตรียม
เอาเติร์ดเตรียมอะไรมาบ้างเนี่ย
คุณเติร์ด
เตรียมตัว
คุณเติร์ดได้เตรียมอะไรมาเปล่าฮะ
ผมต้องเตรียมอะไรด้วยป่ะผมต้องเตรียมอะไรด้วยครับ
อ้าวโฟเขาพูดอย่างนี้เขาแสดงว่าเขามีข้อมูลเกี่ยวกับเพลงชื่อเพลงแน่แน่นอน
ไม่มันรอก่อนจะซิมกิน
ไม่กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ปากดีจริงๆเลย
ก็ก็จริงอ่ะไม่มีก็ไม่มี
เออ
พี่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 ไอเราก็รู้อยู่ว่าเดี๋ยวนี้มันไปแต่ไปไปเดี๋ยวเที่ยว
เออเอาเอาเดี๋ยวเรามาคุย เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกัน
แต่ก็ไม่
ฝั่งผู้ท้าชิงกันเนาะ
เออเออผมมีคำถามครับ
ครับ
เออเที่ยวแล้วมันหลักหัวใครป่ะครับ
เอาก็เอาก็ตามชื่อทีมก็ตามชื่อทีมตรงข้ามไปอ่ะ
แล้วแต่มุงโอเค ไปพบกับทีมแล้วแต่มุงกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเซอร์คุณเก่งนะครับ บอกคำเดียวนะครับ คุณเซอร์เนี่ยนะครับ ทีมงานเราดึงมาโดยเฉพาะเลยนะฮะเพราะเห็นเขาเล่นมุกเพลงบ่อยมากนะครับ
ไม่ใช่ทีมงานครับมึงอะครับ
อะไรครับ
เออ
ทีมงานก็มีก็มึงคนเดียวครับ
ก็มีอยู่คนเดียว
โอ้ยบ้านะ
แหมมาบ้ามาบ้า
ฉันเห็นแกฉันเห็นแกร้องเพลงบ่อยไงเลยดึงมาซะหน่อย
ก็แค่ว่าจะร้องได้ทุกเพลงไหม
เอ้ยวันนี้จัดแต่เพลงง่ายๆมาเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
นี่นี่เออเออเขาเห็นพรสวรรค์ของมึงนะ
พรศักดิ์ส่งแสงสิไม่ว่า
พรสมัยขยันยิ่งป่ะเหอะ
แหม
เออเล่นปกติ
เอ้าขอให้โชคดีนะฮะเดี๋ยวนะก่อนอื่นได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างเนี่ย
ผมก็ผมไม่ได้เตรียมครับ
ไม่ได้เตรียม
ใช้ก้นบึ้งความความรู้ที่มีอยู่
อ่าๆเก่ง
เยือน
อืม ก็ฟังเพลงนะแต่ไม่ฟังเพลงไทยเลย
อ้าว
ปะ
อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าลองถูดูในไทยไปเผื่อจะได้นะครับผม
อ่า
วันนี้ดูสิว่าระหว่างทีมดองกับทีมแล้วแต่มุงใครจะเป็นแชมป์เนาะกับกับโพเดียมเราดีกว่านะโฟเนาะ
อ่าครับอ่ะขอให้โชคดีนะครับ
อ่ะรอบแรกนะครับผมเราต้องให้ทีมแชมป์เริ่มเล่นก่อนนะครับเรามีชุดเพลงสองชุดครับจาก
อ่านี่ครับไทย
หนึ่งหรือสองครับ
ใครเลือกครับ
อัน
เจเลือก
เจเลือกกันค่ะ
แชมป์เลือกก่อนแชมป์เลือกก่อนแชมป์เลือกก่อน
แชมป์เลือกก่อน
ผู้ท้าชิงอ่ะนั่งรอนั่งรอดูสังเกตการณ์
อือฮึ
เอาเบอร์หนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับเอาโฟหยิบมาเรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับเพลงแรกอย่ายอมแพ้
ไม่รู้เลย
ไม่มีไม่มีกะมีแต่บอกว่าอย่างเดียวนะฮะว่าไม่รู้นะครับผมลองมาดูกันนะครับคำร้องครับ อยู่ ดี ดี สุด ลง
ต้องสู้ถึงจะชนะ
ยังไงต้องกดหยุดกดหยุดก่อนนะ
หยุดหยุดหยุด
สิบวิครับ
ต้องสู้ถึงจะชนะเชิญเชิญ
ถูกครับ
เอ้าอยู่ดีดีลดลงไม่น่าเสียใจอยู่อยู่ไปพลาดไม่น่าเศร้าซึมสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
เพลงคีย์แม่งสูงสุด
ต้องสู้จึงจะชนะ
ชนะ
ต้องสู้ต้องสู้แล้วจะเป็นพระ
โอ้
ต้องสู้ถึงจะชนะของคุณเจินเจินนะฮะอย่ายอมแพ้นะผมง่ายๆเลยคือ อ่าคุณเธอต้องอย่ายอมแพ้นะเธอต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
อ่ะอีก
เอา
แป๊บนึงนะ
เอา
อันนี้ ปาดไป
โอ้ย เอายังไงเขาก็ถูกแล้วอ่ะเหลือสิบเก้าเก้า
เจ๊เจ๊ช้านิดนึงเจ๊ถ้าเจ๊ช้าอีกนิดนึงนี่ไปอีกคำร้องหนึ่งนะ อ้าวและตอนนี้ครับผม
ย้ำ
ทีมแชมป์ของเราถูกต้องนะฮะหนึ่งเพลงรับไปแล้วหนึ่งเพลงหนึ่งคะแนนครับ
อ่ะย้ำอีกทีนะครับถ้ารู้เมื่อไหร่ให้กดปุ่มก่อนนะครับ
กดปุ่มก่อนนะครับถ้าไม่กดปุ่มถ้าไม่กดปุ่มเราไม่หยุดให้นะครับ
อ่า
เพลงที่สองครับโฟครับ
เพลงที่สองนะครับ เราต้องรวยให้ได้
ลองรวยลองรัก
อืม
นะไม่ใกล้เคียงยังไม่ใกล้เคียงยังไม่ใกล้เคียง
ไม่ ไม่เกี่ยว
คำร้องครับ
โอเค
ชีวิต ไม่ใช่ เรื่อง ล้อ กัน
ตด
เล่นนะครับ
ตดเอ่อ เกมแก้จนไม่
ถูกครับ
ชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อกันเล่น ดูดูไปก็คล้ายเกม ถมไม่เต็มโชคชะตา เศรษฐกิจแตกฟองสบู่ให้เรียนรู้เปรี้ยวหวานมันเค็ม ชีวิตคิดไปก็คล้ายเกมต้องเล่นเกมเล่นเกมแก้จนและต้องเล่นเกมเล่นเกมแก้จน อ้าวสวัสดีคุณปริยาคุณติเลียม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกมแก้จนอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไร
อะไร
กูจะ โอ้ย
นี่เดี๋ยวว่า นี่นี่อย่าให้คุย
ถึง ก็ดู
ไม่ออก
ไม่ออกเขาบ่นเขามา
เขา
อยู่แล้วหยุดเดินวนแล้วเมื่อย
เออ
เออโทษ
เออโทษนะฮะ อยากอยากให้ผมเชิญไปตอนนี้สี่คนไหมฮะ
โทษโทษนะครับวันนี้ทำไมบันเทิงจังครับ
<laughs>
แม่
อ่า
ถึงถึงแม้บันเทิงนะฮะแต่ก็ตอบได้ดีครับผมได้ไปแล้วสองเพลงสองคะแนนครับ ยังเหลืออีกสิบสองคำร้อง ถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มต้องได้ภายในสิบสองคำร้องนี้นะครับ เพลงต่อไปครับโฟ
เพลงต่อไป ไปกันคนละทาง
สามคนสองทาง ผู้หญิงคนสามผู้ชายคนสาม
ไม่
อืม
ไม่ได้
ยังยัง
คำร้องครับ อย่า ห่วง ว่า
เต็ม
สิบวิครับ
ทางใครทางมัน
ถูกครับ
อืม
หวังว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งก็ยิ่งดีอย่างวันนั้นทิ้งกันอีกทีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม อย่าไปซึ้งให้คนมาตื้นตันจะบอกกับฉันสักคำนี่ชื่นใจจากวันนี้จนวันสุดท้ายจะไม่ย้อนคืนมาอีกเลย ทางใครก็ทางมัน
อืม
ทางใครทางมันของพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มทำให้ตอนนี้ครับแชมป์ของเราสามเพลงสามคะแนนครับ
อืม
เหลืออีกเก้าคำร้องนะครับ นะฮะ คะแนนมาดีมากตอนนี้
อืม
พร้อมนะครับ
อ่ะ
เพลงต่อไป
เพลงสี่
กีฬาใช้แรงงานน้อย
ไม่
ไม่มีการตอบใดทั้งสิ้นนะครับ
อ่ะ
ว้าว
ถือว่าเงียบกิ๊บเลยนะฮะ
ดูคำร้อง
คำร้องครับ
อ่ะ
หาก ลืม ฉัน ได้ ไม่ ลำบาก เธอ ก็ สิบวินาทีครับ
มาเกมนี้
ถูกครับ
เออ
อ่ามา มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจฉันมันแค่ทางผ่าน
มาเกมนี้กินคาทำให้ตอนนี้แชมป์ของเราครับผม ไม่น่าเชื่อ จบรอบที่หนึ่งไปได้ไปสี่เพลงสี่คะแนนครับ
ร้องดีๆก็ร้องได้นี่
หมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมลุ้นมากเลยตอนตอนจะเราเฉลยอะ
ไม่ไม่
จะมาจะมาแบบมาเต็มไปอะไร
ไม่ไม่กูไม่เร็วขนาดนั้น
ไม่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 
ก็กลัวจะเลี้ยวไปเหมือนกัน
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ครับ
ครับ
ทำไมทำไมในรายการกูแม่งร้องเหมือนผ่องศรีวรนุชร้องเหมือนผ่องศรีวรนุชวะไอ้ห่าร้องดีๆก็ร้องได้ดิพี่
เอาโอเคขอเชิญทีมแชมป์ของเราพักผ่อนนะฮะนั่งพักอยู่ด้านบนก่อนครับผมส่วนทีมผู้ท้าชิงครับมาเล่นต่อครับ
อ้าวได้เวลาใช้เสียง
ยังไม่เป็นมะเร็งเลย
ตอนนี้นะฮะ
ไม่ต้องเป็นหรอกเสงมา
ทีมราชมุงครับ คุณคิดว่าทำสี่คะแนนถึงไหม
ไม่น่าถึง
เฮ้ย ถูกแล้ว
เฮ้ยแบบว่า
เอา
สามก็ยากแล้ว
เอาเออ
เอาไม่ได้ไม่ได้ออกไปไม่ได้ไปไม่ได้
เป็นไปได้ยังเป็นไปได้อยู่
ขอให้โชคดีขอ
เพลงเพลงของเราวันนี้ออกแนวว่าจะสนุกสนานนะครับ เราเหลือชุดเพลงชุดเดียวครับผมโฟ
ครับชุดเดียวครับจากไคยีครับหมายเลขสอง
มา
เลือกชุดต่อครับ
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับ เพลงแรกครับโฟ
เพลงเพลงที่หนึ่งนะครับ หายใจลึกหายใจลึก ไปเรียนภาษาไทยมาใหม่นะ
พัก
ไม่รู้จักพอ อ่า โง่
วางข่าวอยู่กลางเขา
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ไม่มีเพลงโง่ในพจนานุกรมเรานะครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเพลงชื่อเพลงว่า
มันมีที่ไหนล่ะเฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดโง่ทีเฮ้ยด่ากู
คำร้องครับ
ที่ไหน
ไม่รู้ ไป โกรธ ใคร มา ไม่ พูด ไม่
นึกไม่ชื่อไม่ออก
ชื่อไม่ออกไอ้เหี้ย ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จ้าทำหน้าบึ้งตึง
ถูกทางแล้ว
อะไรวะ
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ใครมา
อืมโอ้ย
นึกนึกชื่อเพลงไม่ออกจริงๆอันเนี้ย
นึกไม่ออก
บังเอิญเหรอ
ฟังเฉลยครับ
โถ่เอ้ยทำไม
ไม่รู้ไม่โกรธใครมา ไม่พูดไม่จา ทำหน้าเบื้องตึงทำปื้อทำว่าเธอดึงเพราะใครหรือเจอทำออกมา กลุ่มใจไม่มีลอลิงกลุ่มใจจริงๆ
โถ่เอ้ยเพิ่งมานึกออกตอนท้ายไอ้บ้าเอ้ย
เธอไม่ยินดี ว่าตัวเรานี้
ไม่มี
ลอลิง กลุ่มใจไม่กางเกงลิง
อืม
กลุ่มใจจริงกางเกง ลิง ผม ตรงนี้ทุกทีเอาแล้วแม่งดีแล้วแม่งมัน
โอ้ย
โอ้โหกางเกงลิงมาเต็มเลย แต่เสียดายนะฮะผมมีแต่กางเกงกางเกงในเอฟปืน
โอ้โห ผม เสี่ยวลำไส้ใหญ่เลย
แม่
ออกจริงๆอันเนี้ย
เออ
แม่ เพิ่งมานึกออกตอนท้ายใช่ไหม
ใช่
เพิ่งมานึกออกอ่ะ
น่าเสียดายมาก แต่ว่าโชคดีนะผมที่ไม่กดหยุดนะฮะ ไม่งั้นจะไม่ไม่งั้นจะถูกหักไปแล้วนะผม
โดนหักหนักกว่าเดิมอีก
หายไปเยอะเลยนะ
อ่ะ
แต่ก็ยังดี
แต่ก็ยังดีตอนนี้ถือแม้ว่ายังไม่มีคะแนนแต่ยังเหลืออีกสิบห้าคำร้องนะครับ เพลงที่สองครับ
จะช่วยเฮียอะไรได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ย
เพลงที่สองครับ แม่ตามใจน้องอ่ะ
หนูอยากโดนอุ้ม
อ่า รักพี่เสียดายน้อง
โอ้ย
ไม่
ออกแนวออกแนว
ไม่
อืมอ่ะไปดูคำร้องดีกว่า
ยังไม่ อืมไปดูเลยครับ
ยังไม่เข้าแก๊ปอืม
ผิด ก็ ตรง ที่ เผลอ ใจ ไป รัก เธอ สิบวินาที
ทั้งนี้ทั้งงอ
ไม่ใช่
ที่ก็ผิดก็ตรงที่เผลอใจไปรักเธอ
อื้อ
อะไรวะ
อื้อ
โอ้
โอ้ย
ไม่ได้ผมเลยไม่ได้จริงๆใช่ไหม
น่าจะไม่
ไม่ได้
ได้
วะ
ฟังเฉลยครับ
ผิดก็ตรงที่เพลอใจ ไปรักเธอ ผิดแค่คนที่รักเธอ เขารักเธอก่อนนะ คงใจไปแล้วทุกวัน จนใจเริ่มอ่อนล้า ไม่อยากเห็นเขาดีกว่า ไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรัก
ไม่ใช่อิจฉาของไปฟังแก้วครับ
แม่
โอ้ย
น่าเสียดายมากเลย ไม่ใช่อิจฉาของเฟยฟางแก้วครับ
ลำบากแล้ว ชีวิตลำบากแล้ว
ลำบากจริงๆครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณเหลืออยู่ห้าคำร้องและคุณยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มต้องทำให้ได้ภายในห้าคำร้องนี้นะครับ
เอาใจช่วยนะ
ถูกให้ตั้งแต่คำใบ้แล้ว
ถ้าได้ก็ดีดิ
เออไงไม่ใกล้เลยแต่ละรอบเนี่ย
คำใบ้นะครับ เพลงต่อไป อยู่ในยานพาหนะ
รถของเล่นตุ๊กตาหน้ารถ
อ่าอยู่ในพวงมาลัย
ไปอีกไป
แฮน
มันมันมีใกล้มันมีใกล้มันมีใกล้
ดูเขาร้องต่อเลยครับ
คำร้องครับ วัด ท่าน สร้าง โยม คน
หลวงพ่อคูณ
ไม่ใช่
อะไรวะ
อยู่ในอยู่ในยานพาหนะอยู่ในยานพาหนะ
อะไรวะเนี่ยพระเครื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ย
พี่บาสพี่นัทอย่างที่บอกเพลงนี้ต้องผม
ได้
ถ้าฟังเพลงอาจจะรู้ถ้าฟังเพลงอาจจะรู้ฟังเฉลยครับ
ตึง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 
อืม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 วัดท่านสร้างโยมคนช่วยเป็นลำพือสวงร่วมบวงสรวงเชิญแม่ยานา ลงลำนา
ตึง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 โอ้ โอ้ โอ้
ก็โดนกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแป้งแล้วเฉลยเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เฉลยไปว่าเฉลยไปว่าใครเทแป้งใส่หัวกูดิ
ไม่ทีแรก
โดนระเบิด
นึกว่าเป็นของที่มองเห็นได้ง่ายไง
โดนระเบิดแล้ว
มาเลย
เจ้าที่อ่ะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวอ๋อ บนนั้นมีเท
เอาสรุปนะครับสรุปนะฮะ ไม่ได้คะแนนในรอบนี้ไปไม่เป็นไรยังมีอีกหลายรอบครับผม สรุปเกมในรอบแรกครับผมทีมผู้ท้าชิงตามอยู่ที่สี่ต่อศูนย์คะแนนครับ
เอาเลยเว้ยกูคึกคืนแล้วเพลงกูออกแล้ว
เอาละรอบหน้าครับผม ดูซิว่าผู้ท้าชิงจะตามมาทันได้หรือเปล่าเพลงละสองคะแนนกับรอบประมูลประมูลคำร้องของผมสักครู่กับคาราโอเกมครับ
เดี๋ยวเรามา
สนับสนุนโดย Hygiene Expert Care Feel Good Series เปลี่ยนอารมณ์ให้ happy ทันที เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด ครอบคลุมสุด ดีที่สุด Dutch Mill Life Plus ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Fat หุ่นดีได้ให้เริ่มจากศูนย์